โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ พอดีมันมี hot time ก็เลยมาสรุปให้คนดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ hot time ตั้งแต่ patch ล่าสุดของเซิร์ฟ4นะครับ ก็คือแต่ปกติเนี่ย มันจะเป็น hot time ตอนแบบบ่าย2ถึง4โมงแล้วก็ตอน2ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมนอกเหนือจากกิจกรรมใช่ไหมครับสรุปก็ตอนนี้เนาะก็เป็นอย่างที่ <coughs> ผมพูดไปรอบที่แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ hot time มันเลือกได้เองแล้วนะครับสมมติว่าวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมนะครับก็เปิด hot time ที่4ชั่วโมงนะครับเรามาเปิดตรงนี้เราสามารถกดเลือก hot time เนี่ย กี่ชั่วโมงก็ได้เปิด1ชั่วโมงแล้วปิดก็ได้ แล้วก็ค่อยมาเว้นอีก1ชั่วโมงปิดก็ได้ก็ดีครับทำให้เราสามารถคำนวณเวลาได้ดีเช่นบางคนแบบว่างตอนดึกเนี้ยนะครับบางวันผมสอนถึง4ทุ่มเนี้ยผมก็เปิดยาวแม่ <laughs> 2ชั่วโมงก็ได้แบบจะได้ไม่ต้องพลาดนะครับไม่งั้นแบบติดเนี้ย ผม hot time ปกติ2บ่าย2ถึง4โมงใช่ป่ะผมก็พลาดแล้วเพราะผมติดสอนบ่ายโมงถึง4โมงเนี้ยนะครับดีครับเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็ใช้ item เสริมไปก็ได้นะครับแต่ว่า <coughs> item พวกนี้มีร้านลับครับ มันจะลด 10% 20% อะไรแล้วแต่นะครับก็ไม่ต้องไปรีบซื้อใน cash shop ก็ได้นะครับให้ไปเลือกเอานะครับก็จะทำให้เราประหยัดเงินได้อีก2มงกุฎ3มงกุฎเงี้ยมันลด 20% 30% ครับตามปกติมัน 40 ยังไม่เคยเห็นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นการปรับอันนึงที่ดีมาก ถัดไป Equinus นะครับนะอีกเล็กน้อยก็คือ มีรางวัลถึง20ล้านเลยนะครับจริงต้องเรียกว่ารางวัลแบบค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีเวลาตีมเลย ยุ่งมากนะครับปกติมันจะมีแค่8ล้านใช่ไหม <coughs> ตรงนี้มั้ง8ล้านถึง8ล้าน9นะครับก็คือตีได้8ล้านก็จะได้ไข่ปกติ3ไข่ฟ้า1นะครับแล้วก็แสง160,000นะครับแต่ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาปั๊บ จน20นะครับนะเพิ่มขึ้นมาเป็นไข่เขียวเนี่ย5นะครับจาก3ใช่ไหมใช่จาก3แล้วก็ตัวของไข่ฟ้าเนี่ยบวกอีก1นะครับแล้วก็บวกเงิน 240,000นะครับซึ่งเงินได้เยอะขึ้นเยอะนะครับผมว่าหลายๆคนตอนนี้ขาดเงินอยู่นะครับ เพราะว่าอัพอุปกรณ์ใช้เยอะมากอย่างผมอ่ะ คือจริงๆอ่ะมันก็มีแผนใช้เงินเยอะกว่านี้แหละแต่ว่ามันไม่ไหวเว้ยเพราะว่ามันต้องอัพ พวกนี้แม่งเปลืองแร่มากมันอัพไม่ได้ครับไม่มีแล้วคือถ้าเป็นอย่างแบบ เจนอ่ะมัน ไม่ได้ขาดแร่เพราะมันมีเจนไม่กี่ชิ้นมันอัพได้แหละถ้าจะอัพอ่ะแต่ว่าพวกนี้นะครับอย่างอะไรอ่ะ อย่างอันเนี้ย Shadow Bell จริงๆก็ผมก็ได้ใช้อยู่นะครับมันขายแร่ตัวเนี้ย ซึ่งมันต้องไปตี Event Battle นะครับแม่งแบบไม่ไหวว่ะ เปลือง นะครับเปลืองแจเปลืองเพชรนะไม่ใช่เปลืองแจหรอกเปลืองเพชร เอานี่ไปซื้ออยู่ดีนะครับแล้วนี่ควีนัทนะครับก็แนะนำว่าให้ทำแบบให้ทำเยอะขึ้นกว่าเดิมอ่ะแต่ก่อนจะแบบวันละ 7-8 ล้านใช่ไหมครับ ผมว่า ยังต่ำประมาณ14ล้านนะครับประมาณแถวๆนี้ครับ จริงๆผมบอกเลยนะว่าทุกคนให้ลอกการบ้านไปเลยไม่ต้องคิดมาก แล้วเขาใช้คล้ายๆกันนั่นแหละ เนี่ยถ้าจะอันดับโดยรวมมันก็จะแบบเรียงอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าอันดับรายวันก็จะดูได้แบบนี้นะฮะมันก็จะดูว่าเขาใช้อะไรนะครับ ก็ใช้คล้ายๆกันหมดแหละส่วนใหญ่จะเริ่มตะเกียบนะครับ เนี่ยตะเกียบสกายอย่างเงี้ยนะครับแล้วเอาจริงๆหลายๆวันเชื่อป่ะต่อให้ status ต่างออกไปเขาก็ใช้อันเดิมนะครับ <laughs> ต่อให้มันไม่ใช่ stun ลมไม่ใช่ stun ลอยแล้วก็พิษมันก็ใช้อันเดิมนะครับงั้นลอกการบ้านไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูดีๆเนี่ยคนที่ได้ point สูงๆเนี่ยอย่างคุณฮอตมิลเนี่ย ตะเกียบเขา2เอง6 3เห็นไหมไม่ได้เยอะเลยครับก็ปกติเราทำได้นะครับ เราจะคนที่ทำได้เนี่ยบางคนเห็นไหมใช้ ตะเกียบน้ำแข็งด้วยซ้ำนะครับเห็นไหมเราก็ได้เป็น70ล้านนะครับแล้วพวกนี้ก็ลอกการบ้านไปเลยนะครับนะถ้ามีเวลาก็สามารถเล่นได้นะครับ ลอกการบ้านไปเลยเชื่อผมแล้วเขาใช้สหายอะไรก็ลองดูนะครับเพราะว่าบางอันมันแบบ มันใช้เพราะว่ามีเหตุผลอื่นเช่นแบบเดลิเทอร่าอะไรอย่างเงี้ยครับลดต้านทานทำให้เวลาโดน damage อะไรเงี้ยโดน status มันซ้อนกันหลายอันทำให้ damage มันขึ้นเยอะนะครับเขาก็เลยใช้แบบนี้ แต่ว่าผมว่า ถ้า ลง Equinus นะครับเรดิเทอร่าโลเจน อันเนี้ย เห็นไหมใส่ทุกคนเลยเห็นไหม ต้องมีไม่มากก็น้อยนะครับโลเจนเรดิเทอร่านะครับโลวิน แล้วก็นักนูนะครับท่าสี่มันทำให้ต้านคีลดลงมั้งนะทำ damage เลยเพิ่มขึ้นแล้วก็ โรลี่ก็ใช้แทนได้นะครับโรลี่ก็ใช้แทนได้ลาเลกาครับมันทำให้ลดต้านทานแล้วก็ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยในบางส่วนนะครับ นะอันนี้ก็ไม่ลอกการบ้านเอาเห็นไหมก็ใช้คล้ายกันแหละ นะครับอย่าไปกังวลว่าแบบตัวของฉันน้อยมันจะไม่ดีดูคนแรกๆเลย ดูของเขาเลยเขาก็มีจากหกแค่อันเดียวนะครับอันอื่นก็ปกติ นะครับ นะก็ไม่มีอะไรก็ยังทำได้เป็นร้อยล้านนะครับ แล้วเขาก็เน้นมือคีเห็นไหมมือคีนะครับมือคี ดูเลยคาม่าเขาก็บอกหมดแหละ ใช้คล้ายๆกันแหละนะครับ จะได้ อย่างต่ำแบบ15ล้านใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกจะได้ไข่2ฟองนะครับ อีเทอร์สำคัญนะครับโดยเฉพาะตัวที่แบบสหายเราโฟกัสเห็นไหมเนี่ย ทำให้ได้ตรงนี้ครับ14ล้านขึ้นไป นะครับได้ไข่ธรรมดา4ไข่ฟ้า2คุ้มแล้วครับ สำคัญนะอีเทอร์ทำให้สหายเก่งนะครับดูเทอร่าผมเลย ผมเต็มไปช่วงตัวนึงแล้วมั้ง เพิ่งเต็มไปอันเดียว แต่ว่าก็เหลืออีก3มันก็ไม่ยากครับเพราะว่าเศษเหลือแต่ว่าแค่ไม่มีอีเทอร์นั่นเองซึ่งไข่อะ ไอไข่อีเทอร์นั้นอะ ทำเองก็หาไม่ได้ครับ ยกเว้นตี Companion War กับไอตีไอเนี่ยตี Equinus นะครับไม่งั้นหาไม่ได้จริงนั้นยังไงก็ขาดครับต่อให้คนที่เป็นเทพเซิร์ฟที่เขาเติมไปเยอะเขาก็หาอีเทอร์ไม่ได้ครับถ้าเขาไม่ได้ตีโหมดนั้นนั้นจำเป็นนะครับลองไปตีดูนะครับส่วนเวลาอัพอีเทอร์สหายนะครับอัพโจมก่อนนะพยายามอัพโจมก่อน เราต้องการใช้ทางเราต้องการมีแค่วาลายครับ ที่อัพพลังป้องกันก่อนแล้วไม่ใช่ Companion War แต่โหมดธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ใช้มันแล้วก็ เทโออะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็ทูเมนาที่เป็นที่เลือดเยอะๆหน่อยอาจจะอัพบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็อัพวาไลเป็นหลักเลยเพราะเป็นตัวยืนตัวหลักนะครับลด damage critical 18% นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับก็เลือกเวลาครับทำได้แล้วแล้วก็ไป ตี Equinus ให้ถึง14 ล้านครับลอกกันบ้านเลยไม่ต้องคิดมากเขาก็ลอกกันนี่แหละ <laughs> ปกตินะครับนะไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนเตรียมตัวพบกับ Guild War นะครับแล้วก็อ๋อลืม ดองแร่ไปด้วยนะครับ วันอังคารเนี่ยอีมาแล้ววันอังคารมันมาแล้ว ดองแร่ให้ได้ด้วยครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ใครที่ไม่อยากกดตัว boost เยอะแนะนำให้ดองแต่วันนี้นะครับไม่งั้นมันจะเต็มยาก ถ้ามันเต็ม9999ก่อนนะครับแล้วมันจะล้นอะไรคุณก็ใช้ไปครับไม่เป็นไรแต่ถ้าเต็มมันจะดีแต่ของผมอ่ะ ก็พอดีแหละประมาณนั้นแหละใกล้ๆแล้ว กิจกรรมต้องมาวันพุธนะครับไม่ใช่อังคารแต่ไอตรงแรกๆมันขึ้นวันอังคารก่อนนะครับ ประมาณนั้นเองแต่ว่ามันมาวันพุธครับก็วันพุธต้องเต็ม999ไม่ใช่วันอังคารครับแต่ว่า ก็คำนวณเอาแล้วกันว่าแต่ละคนมันจะครบไหมคำนวณเอาก็รู้ครับว่ามันจะถึงไม่ถึงครับมันจะต้องใช้ boost ไม่ boost จะยังไง นะครับว่ากันนะครับแล้วก็วันจันทร์วันอังคารยังไม่ต้องรีบทำ quest กดแร่ รอวันพุธ quest กดแร่ไอ้ quest แบบ quest เนี้ย quest ให้ได้แร่ใช้แร่เท่าไหร่ 3,000 ป่ะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องไปรีบกดเดี๋ยวรอวันพุธนะครับ จะได้อัพอุปกรณ์ง่ายๆเนาะนะครับประมาณนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ